ทันกันไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ เรามาชมโฆษณายุค 60 70 80 กันค่ะ เริ่มด้วยตัวนี้เลย
คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาเขย่าเงินไทย และไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอก ถ่านไฟฉายตรากบทำในเมืองไทยโดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทย ทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น ฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบตีกบ ชอบกินกบ ชอบเพลงพม่าแทงกบ และชอบเล่นไพ่กบแล้ว เดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วย